สวัสดีค่ะ พบกับซายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่า 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือ Sea Dragon กับ Terra Dragon นะ ผสมแล้วจะได้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะทรายพลาดอีเวนต์นี้ไปก็คือมันหมดชั่วโมงที่จะร่วมอีเวนต์ที่จะ breeding หรือว่าผสมตัวยากๆพวกนี้แล้วนะ เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้รอบก่อนหน้านี้คือไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ตัวที่เป็นตัวพื้นฐานมาแบบไม่ทันอีเวนต์นั่นเอง เราก็เริ่มจากการที่เราขายตัวที่ไม่ใช้ไปก่อนนะ อันนี้ก่อนหน้านี้คือเพิ่งบอกสูตรผสมโมจิโตะไป ถ้าได้ลงโมจิโตะก่อนก็จะรู้ว่าคลิปนี้ต่อจากคลิปนั้นนะคะ โอเค กดเลย ได้ตัวอะไร เฮ้ย ไม่เคยได้แน่ๆ Jelly Dragon ไม่เคยได้ ใช่ อันนี้ไม่เคยได้ Jelly Dragon เป็นเลเวล R ก็คือ rare นะคะ ก่อนหน้านี้คือ rare โมจิโตะได้ C อันนี้ชิล โอ้ย ได้ธาตุ ถือว่าเป็นการที่ทำให้เราได้มังกรครอบคลุมละกัน ถึงแม้เราจะไม่ทันอีเวนท์ที่อยู่ที่ตรงเกาะนี้เนาะ breeding event นะคะ เราก็จะได้มังกรตัวที่น่าลอง ตัวนี้เกิดจาก 2 ตัวนี้นะ อ่ะ Terra Dragon นะคะ ที่เป็นมังกรอยู่ฝั่งธาตุดินค่ะ แล้วก็มิสุ ก็คือมังกร Sea Dragon นะคะ ที่อยู่ฝั่งธาตุน้ำ จะเห็นได้ว่าทรายจะให้เลเวลมัน 15 เป็นพื้นฐานสำหรับตัวหลักๆ ธาตุหลักๆอ่ะ พยายามเลี้ยงให้มันแบบ level up ขึ้นไปเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะผสมได้ตัวยากๆมากขึ้นนะ เลี้ยงให้มันเยอะๆเข้าไว้นะคะ นี่คือเทคนิคที่พยายามจะบอกทุกครั้งเลย ทุกคลิปเลยนะคะ ที่จะไปย้อนดูตามคลิปที่แบบทรายบอกผสม หรือว่าคอมเมนต์ที่ถามมานะคะทรายจะตอบว่า 15 ขึ้นนะ ใช่ 15 ขึ้น 15 ขึ้นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย พยายามให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามังกรได้แบบเลเวลสูงอ่ะ มันมีโอกาสที่จะได้มังกรตัวยาก ตัวที่แบบ ติดแบบตัวใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เราย้ำกันทุกคลิปเลย เท่าที่มีการแบบผสมมังกร หรือว่าคอมเมนต์ที่ถามมานะคะ 15 นะคะ ท่องไว้ 15 up โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนนะ หลังจากเนี้ยก็คือเดี๋ยวรอเวลานะคะ ประมาณ 15 ชั่วโมง แล้วค่อยมาดูกันว่า Jelly Dragon นะ มันจะหน้าตาเป็นยังไง เข้าไปดูที่ Dragon Book ก่อนได้นะ เราไม่ต้องลุ้นหน้าตา แต่ว่าเรามี Dragon Book ที่อยู่ข้างบนซ้ายนะคะ กดที่ Rarity R ตะกี้มันเป็นมังกรธาตุอะไร ธาตุน้ำเป็นหลักใช่ป่ะ ธาตุน้ำกับ นี่ ธาตุน้ำกับดินนะคะ ก็คือเกิดจากธาตุหลักก็ต้องเป็นธาตุหลักอยู่แล้ว Jelly Dragon อยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหม ใช่เหรอ ทำไมหน้าตาดู โอ้ไม่ใช่ กดผิด คือเจลลี่มันคือหน้านี่ข้างบนก็คือ อยู่ข้างบนเจลลี่ แล้วก็นึกว่านี่ค่ะ กดแล้วมันพามาที่ไข่อ่ะ มันก็เลยไม่เห็นนะ ว่าหน้าตา Jelly Dragon เป็นยังไงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว Jelly Dragon ก็คือจะมีรูปไข่อยู่ตรงข้างล่างแบบเนี้ย เห็นไหม พอมันมีรูปอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างอะแปลว่าพวกเนี้ยเราจะได้จากอีเวนต์ เราจะได้จากการผสมอันนี้ผสมเนาะ อันไหนที่มีรูปไข่ก็คือไข่ที่เราแบบผสมแล้วก็อยู่อ่ะ มันก็คือจะหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือกำลังฟักนะ ใช่ อันนี้สังเกตแหละ ก่อนหน้านี้ไม่มีค่ะ เกมเวอร์ชันก่อนๆ พอมาปีช่วงหลังๆนี้คงจะเพิ่งเริ่มมานะ อันนี้ได้จากอีเวนต์ อันนี้ อันเนี้ยถ้าสังเกตจริงๆนะคะ สี เดี๋ยววงสีอื่นก็ได้ สี เอาสีเขียว ตรงเนี้ยก็คือเป็นมังกรที่เรามีอยู่แล้วนะ แต่ว่าทรายได้จากอีเวนต์ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้มังกรที่ได้จากอีเวนต์เท่านั้นน่ะ ก็คือจะมีรูปนี้อยู่นะคะ อันนี้ตะลุยอีเวนต์สมัยนู้นเลย กดเข้าไปดูได้ไหม ขอดูก่อน อันนี้มีแล้ว แต่ยังไม่ได้ฟักไข่ ยังอยู่ในกระบะไข่เราอยู่ที่เยอะแยะมากมาย ก็สามารถมาค้นได้นะ สำหรับใครที่แบบว่าหามังกรไม่เจอ เพราะว่า Dragon Book นี่คือเป็นสิ่งที่ล้ำๆมากของเกมนี้นะคะ เพราะว่าแบบหาอะไรไม่เจอก็มาค้น เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้า Jelly Dragon โตแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ไม่เคยได้จริงๆ อันนี้คือพอได้มังกรเก็บสะสมในสมุดครบเนี่ย เราจะรู้สึกชอบมาก ตอนนี้มังกรมีทั้งหมด 1,300 นะคะ ถ้าจะสังเกตจากแถบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราวงให้ดู ไม่เห็นนะสิ เอาใหม่ เอาชี้นี้ นี่ ไซมีทั้งหมด 113 นะคะ จากมังกร 1,316 ตัว คือแบบก็ว่าตัวเองเยอะแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละ คือมันล้นเกาะแล้วอะ เยอะในที่นี้คือเกาะไม่พอ คือต้องซื้อเกาะเพิ่ม หรือว่าต้องเปิดเกาะเพิ่มแน่ๆ ก็เดี๋ยวจะพยายามมาเก็บ quest เพื่อให้ได้มังกรเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะคะ ในช่วงที่ทรายเริ่มกลับมานะคะ เดี๋ยวก็น่าจะมีสูตรมังกรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนค่ะ อาจจะมีลงคลิปที่เป็นคลิปเก่าๆนะคะ แบบว่าด้วยที่เคยเป็นสูตรเก่าๆอ่ะ อันเนี้ยยังใช้ได้อยู่ ก็จะมาไล่ลงให้ละกันนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดู ไม่ใช่วันนี้ไปแล้วสิ เดี๋ยวรอก่อนว่ามังกรครบชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงนะ Jelly Dragon แล้ว ฮัลโหล กลับมาแล้วค่ะ มาที่ Jelly Dragon ที่ตอนนั้นเนาะ ระหว่างธาตุน้ำกับธาตุดินที่เราฟักไว้ตะกี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พร้อมที่จะพาไป Element แล้วนะคะ ไปที่ Habitat ใช่แล้ว เป็นมังกรระดับ Rarity R นะคะ Jelly Dragon คือมังกรแบบเยลลี่อ่ะ ก็จะรูปร่างหน้าตาเหมือนเยลลี่ ปีโป้อะไรเงี้ยนะคะ ก็กดเลย ดูซิ Habitat เราว่างอยู่เนาะ Jelly Dragon มาที่นี่นะคะ เป็นมังกรตัวใหม่ค่ะ สะสมเข้า Dragon Book เรียบร้อยแล้ว เย่จะเป็นมังกรตัวที่ 134 ในสมุดสะสมมังกร ซึ่งมีทั้งหมด รวมในโลกนี้คือ 1,316 นะ เราเพิ่งอยู่ที่ 134 ตัวนะคะ โอเคค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นมังกรระดับ Rarity R นะคะ แล้วก็ ความสามารถอะไรอย่างนี้ ก็หน้าตาน่ารักค่ะ ไม่เคยมีในสมุด แล้วก็ Element นะคะ เกิดจากธาตุน้ำแล้วก็เพียว ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดิน เกิดจาก R ซอสนะคะ เกิดจากการที่เราผสมเองกลับไปซื้อได้ที่ Market ตรงๆ แต่นี้เราเจอจากการผสมนั่นเอง ก็คือจะมี type ที่บอกว่าตรงเนี้ยสามารถซื้อหรือว่าผสมหรืออะไรอย่างนี้ได้นะ ก็คือมันจะเอาไว้สังเกตจากตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ มาให้อาหารกันนะคะ <coughs> เลเวล 1 หน้าตาน่ารักเดี๋ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้เลเวล 2 เปลี่ยนสีด้วยอ่ะ โอ้ยน่ารัก อยากรู้ถ้าเราแบบ โอเค ถ้าเราแบบยังไม่เลี้ยงให้โตก็คือตรงนี้จะไม่ปลดล็อกให้เราเห็นว่า skin แต่ละอันคืออะไรนะ ถือว่าเรากลับมาได้เนาะ เดี๋ยวลองกดดีกว่า อันนี้โตแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เยลลี่จะกลายเป็น สัก10ละกันนะคะ อันนี้ไม่ได้เอาไปผสมที่ไหนอยู่แล้ว เป็น ชมพูเขียวส้ม เรียกว่าสัก15ก็ได้ เพื่อที่จะถึงเลเวลที่เราอยากจะผสมนะคะ ทีแรกสายจะขั้นต่ำ10แหละ แต่หลังๆมาก็ไหนๆก็ไหนๆเพื่อเราจะเอาไปผสมอะไรต่อก็สัก15อ๋อโอเค ก็คือเราอยากให้ตัวเล็กก็ตัวเล็กได้ อ๋อเข้าใจแล้ว เราอยากให้ตัวเล็กน่ารักน่ารักแบลๆอยู่ในนี้ก็ได้ ก็คือกด young skin นะ ก็จะไปเป็น young skin อยู่ที่นี่ อ๋อ ถ้าเราชอบตัวเตี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นี่แล้ว แบบไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแค่ตอนเด็กเท่านั้น แบบ ที่ kindergarten นะคะ หรือว่าสนามเด็กเล่นของทรายเนี่ยจะเลี้ยงตัวเล็กๆไปหมดเลย อันนี้ไม่อยากให้โตก็เลยไปเลี้ยงที่นี่ น่ารัก ก็จะเป็นตัวเมนหลักๆ อันนี้คือมันก็ไม่น่ารักนะ แต่แบบ ตลกดีอะ คือหน้าแก่แต่ตัวเด็กอะไรแบบนี้ บาย มาที่ อ่ะ กลับมาก่อนหาเกาะไม่เจอ ไม่เอาดีกว่า Jelly Dragon ควรจะเป็นตัวโต คือเราพยายามเลี้ยงมังกรตัวโตแหละ จะได้เห็นว่าโตมาแล้วเป็นยังไง แต่เดี๋ยวจะมีวันที่เราอาจจะกลับมาเป็นตัวเด็กได้นะคะ ก็ใครที่อยากจะผสม Jelly Dragon นะ ก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้ค่ะ ว่าเกิดจาก จริงๆเราเกิดจากการที่เราผสมอีเวนต์ไม่สำเร็จนะคะ ก็จะได้มังกรตัวใหม่ๆมา ถือว่า Breeding Event Island ที่เกิดขึ้นบนเกาะลอยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะผิดหวังจากตัวที่เราแบบพวกนี้ทั้งเท่านั้นนะ มันก็มีข้อดีคือเราจะได้ตัวที่เราแบบ ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ แล้วก็เราไม่เคยคิดว่าเราจะเอาธาตุแค่ธาตุหลักๆมาผสมกันอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ทุกคนแบบไม่ได้ตัวหลักแบบทรายแหละ มันโอกาสมันอาจจะน้อย แต่ว่าได้ตัวใหม่ๆก็โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าแจ็คพอตไปก็มีโอกาสได้ตัวพวกนี้ก็ไม่เสียหลาย แต่ว่ามันจะเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างแบบจำกัดเวลานิดนึง ก็คือภายใน1ชั่วโมงอะไรภายใน1วัน ที่จะต้องกลับมาได้อะไรเงี้ยนะ เอาเป็นว่ามานี้แล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสำหรับ Jelly Dragon นะ ลองไปผสมกันดูนะคะ ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์มาเนาะ ใครอยากได้ตัวนี้ก็ลองกันดูค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว บาย